วงดุริยางค์ของโรงเรียนอนุบาลวังดินครับดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งเด็กหญิงสุภานิดาศรีเนตร ไม้สองเด็กหญิงทันชนกพรหมแก้วไม้สามเด็กหญิงแอนนาแมรี่บราวน์ ไม้สี่เด็กหญิงบุษบาสุริวงศ์ ไม้ห้าเด็กหญิงพิมพการหินจันทร์นะครับตอนนี้ผ่านหน้าประธานไปแล้วนะครับสำหรับผู้ถือป้ายโรงเรียนอนุบาลวังดินนะครับเคารพท่านประธานด้วยนะครับ สวยจังเลยลูกสาวใคร สุภานิดาศรีเนตรครับตามมาด้วย แอนนาแมรี่บาวพัชนกพรหมแก้วบุษบาสุริวงศ์และพิมพการหินจันทร์ ตามมาด้วยธงกีฬาสีนะครับเรามี5สีแล้วก็ธงของโรงเรียนอนุบาลวังดินธงกีฬาสีแล้วก็ธงประจำโรงเรียนนะครับเป็นสีชมพูชมพูขาวนะครับและนี่คือวงดุริยางค์ของโรงเรียนอนุบาลวังดินของเรานะครับ ฝึกสอนโดยคุณครูเบญจาชาวนาไร่คุณครูรสวัฒน์คุณร่องช้างนะครับแล้วก็อำนวยการฝึกโดยท่าน ผู้อำนวยการจรินทร์ศรีสุวรรณ ผู้ถือป้ายอนุบาลวังดินสวยๆเลยเด็กหญิงวรัญญาปิตาเสนนะครับวันนี้มาในชุดสีน้ำเงินดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งเด็กชายรัฐศาสตร์บัวละคร นะครับอนุบาล ผ่านไปนะครับ วันนี้มาใน ทั้งหมดนะครับ64ชีวิตนะครับมาร่วมการแข่งขันในวันนี้นะครับขบวนนางฟ้าก็มีนะครับ ขบวนรณรงค์การเก็บขยะนะครับ ก็มีอยู่5สีเหมือนกันสำหรับน้องอนุบาลนะครับ ก็แบ่งกันไปเรามีคุณครูฝึกสอนมาช่วยด้วยนะครับคุณครูฝึกสอน ครูฝึกประสบการณ์นะครับได้มาแล้วนะครับสีเหลืองครับสีเหลืองมาแล้ว ขบวน กีฬาสีวันนี้นะครับสีเหลืองผู้ถือป้ายนะครับได้แก่ เด็กหญิงอภัสราวงศ์สุภาเด็กหญิงวิทยาผิวครี อาเมเยอร์นะครับไม้หนึ่งเด็กหญิงวิรัชยากุหินตะ ไม้สองนนทิชยานนชานิตาวันดีและแพรวาเนติบัณฑิตไพร นี่เป็นขบวนของสีเหลืองนะครับเคารพท่านประธานด้วยนะครับตามมาด้วยขบวนของสีเขียวสีเขียว สีเขียว ก่อนแก้ว ไม่ค่อยดี ดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง เด็กหญิงบริตาชัยสุข ไม้สองเด็กหญิง จำนวนสมาชิก 60 คนนะครับประธานสีเด็กหญิงปริตาชัยสูง ครูประจำสีครูเกศสุราครูคุณภัสพรคุณครูเรนูและคุณครูวรินดา นะครับนี่เป็น สีเขียวนะครับ รณรงค์ในเรื่องของสิ่งเสพติดนะครับช่วยกันต่อต้านยาเสพติดด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ โลกสีเขียวนะครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่3สีนะครับเต็มสนามแล้ว สนามเล็กไปหน่อยต้องหาพื้นที่สำหรับวางดินนะครับ สีที่จะเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้ดูลีลาของดรัมเมเยอร์อนุบาลวังดินนะครับ ฝึกสอนโดยคุณครูเบญจาชาวนาไร่ครับ
ผมขออนุญาตเรียนความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนโรงเรียนอนุบาลวังดินพอสังเขป
ตอนนี้ยังเสมอกันอยู่นะ 0-0 ยังไม่มีฝ่ายไหนทำประตู เกือบเข้านะยังไม่เข้า โอ้โห ได้ลูก ตอนนี้เปตองก็กำลังขมักเขม้นกันนะคะใช้สมาฟ้าสีเหลือง ชมพูกับเขียวยังเงียบอยู่ หมายเลข8